สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปลุกพลังในใจคุณ มาฟังกันครับ 365 วันที่ผ่านมาชีวิตผมเปลี่ยนไปแค่ไหน จากวันที่พังยับเยิน วันที่เหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาทับหน้าอกจนหายใจไม่ออก มืดมิดจนมองไม่เห็นทางออก ใช่ครับ วันแรกมันโคตรยาก เต็มไปด้วยน้ำตา ความสับสนและคำถามว่าทำไมต้องเป็นเรา แต่ฟังนะ บาดแผลพวกนั้นไม่ได้มีไว้ทำลายเรา แต่มันมีไว้สร้างตัวตนใหม่ที่แกร่งกว่าเดิมเป็นเท่าตัว เดินไปครับ จะก้าวสั้น จะก้าวสั่น หรือจะถอยหลังบ้างก็ช่างมัน หัวใจสำคัญคือห้ามหยุดเดินเด็ดขาด การฟื้นฟูคือการเปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นพลังงานมหาศาลเพื่อก้าวต่อไป ครบ1 ปีเต็ม ผมบอกเลยว่าความล้มเหลววันนั้นคือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด มันทำให้ผมเห็นพลังที่ซ่อนอยู่ข้างใน วันนี้ผมยืนได้อย่างมั่นคงแล้ว ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะผมเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ในวันที่มืดที่สุด ใครที่กำลังเจอพายุอยู่ เชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ เราจะก้าวผ่านมันไปด้วยกัน กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องปลุกพลังในใจคุณไว้เลย แล้วมาเติบโตไปพร้อมกันทุกวัน ลุยครับ